นี่พี่เท่ง คุยนักคุยหนาเนี่ยห้อยไม่รู้จักเท่งซะแล้วฮะรู้จักแล้วเป็นยังไงอ่ะผมนึกว่าพี่จะไปแจ้งตำรวจที่ไหนได้ เอ๊ะเอาไปส่งกันเนี่ย
เออเลย
เอาแล้วตำรวจจับทำไมอ่ะ
อืมเดี๋ยวพี่วิ่งเต้นให้
โอ้โหของมึงตั้งแปดปีติดเต็มเลย
อืมทำตัวดีๆอย่าไปพิรุธกันนะ
โอ้พี่เท่งถือแล้วกัน
อ้าวเท่งนง
เฮ้ย
ไปไหนกันครับเนี่ย
เออเออเออไป
ไปไปส่งโพย
จะบ้าเหรอไปธุระ
อ้าวไปธุระเหรอ
ไปด้วยกันมาละ
เออเอาไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
เออ
เดี๋ยวไงจ่าจะกลับสอนออยู่พอดี
ไม่เป็นไรแล้วผมไปไปไปเองได้
นี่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 พูดดีเมื่อวานเห็นอยากไปอยู่ไงไปด้วยกันกับจ่าแล้ว
ก็เมื่อวานไงวันนี้วันนี้
วันนี้อยากเดินอยากออกกำลัง
เออ
แล้วเป็นไรเนี่ยตัวสั่นเนี่ยเป็นไข้ป่ะเนี่ยฮะ
เหมือนคนทำผิดเลยเนาะ
โอ้โหไม่ใช่
เป็นไข้ป่ะ
เปล่าแหมก็ ก็จ่าเกียรติศักดิ์ลูกลือเหลือเกินจับคนเข้าคุกก็กลัวดิ
ครับวันนี้ไม่จับจ่าใจดี
โอ้
หนึ่งวัน
ว้าย
ไม่ไม่ไปหรอก
ไม่ไป
ไม่ไปไป
ครับครับ
คุณโหน่ง
โอ้ยล่วงเลยล่วงเลย
เสียหายหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เออ
อะไรอ่ะ
จะรีบกลับเถอะมีงานทำอีก
ของขวัญเนี่ย
ของของของขวัญครับไม่ใช่ของเรียม
ตลกติดคุกดีไหมเนี่ย
โอ้อย่าเลยครับครับผม
อ้าว
ไป
ฮะ
เสียเวลาทั้งวันแล้วเนี่ย
ไปเหรอ
แล้วมันเจอไหมเนี่ยไอ้คนเดินโพยถือกล่องอะไรนะสีชมพู
ไม่มีดิรถ
มันมีที่ไหนแล้ว
รถเราน้ำมันหมดนะนี่ว่าจะหาคนไปช่วยเข็นนะไม่ยอมไปนะ
เออน่าไปเองก็ได้อย่าไปยุ่งเขาเลย
แทนที่จะรีบ
สวยนะเกือบโดนจับแล้ว
ก็พี่มีพิรุธถอดรองเท้าทำไมอ่ะ เอาพี่เท่ง
อะไร
ก่อนไปไหนแวะบ้านก่อนนะ
แวะไหมอ่ะ
เปลี่ยนเกงก่อน
อืมแวะด้วยเหรอ
เปียกแล้วเนี่ย
พี่ก็เปลี่ยนด้วย
เอานี่ฉี่แตกเหมือนกันเหรอ
อือของเองก็เบาของพี่หนัก
มาเป็นก้อนด้วยไปพี่แวะก่อนเอาทำไมอ่ะ ไปพี่อายเขา
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเจ็ด แปดแปด
เฮ้ย
เก้า
โอ้โห พี่ล้น
อ่ะฮะ
อะไรเนี่ยเอาตังค์มาจากที่ไหนเยอะแยะเลยเนี่ยดอกไม้ก็ไม่เห็นจะขายได้เลย
โอ้มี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 ลูกค้าประจำอยู่คนหนึ่งมามาเหมาเหมาเหมาไปตั้งตั้งแต่เช้าแล้วไปไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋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 ยวลูกค้าออกมา
คนเดียว
รอน
เห็นไหม
ไอรอนเว้ย
ครับครับ
ดอกไม้กำ
ดอกไม้กระกำจะ
อ่า
อันนี้ครับ
เออขอบใจเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบ อ่ะ
ครับ
เออ
พ่อพ่อพ่อมามาหา พ่อพ่อมาหาจะจะไปไหนล่ะครับ
อ้าวเออเฮ้ยเธอไปไหนวะ
ไปไปไปไหว้พระเอ
เอ อไปไหว้พระ
อ ซื้อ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 
เออดอกไม้กำหนึ่ง เท่าไหร่
ยี่สิบครับ
เออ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 แหมถ้าไม่เตือนนะลืมเลย
ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เอาไอ้
เฮ้ย
ปู
เฮ้ย
นี่
เงียบเงียบเงียบ
หากินกับคนขี้ลืมมันบาปรู้ไหมพี่ล้นเอามาเลย
เอางี้เอางี้
เงียบแบบนี้โดนจับแน่เลย
ไอ้ห้อย
อ้าวพี่เท่งพี่โหน่ง
ตกใจเลยเหรอ
ใช่เลยดิ ไหนบอกว่าเป็นจดหมายจีบสาวไง นั่นมันโพยบอลนี่หว่า
ดุ้งดุ้งดุ้ง
ฮะ
ยกโทษให้ฉันเถอะนะพี่เท่งพี่โหน่งนะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเออ คือฉันกลัวตำรวจจับอ่ะฉันก็เลยหลอกจ้างพี่เท่งพี่โหน่งไปไปส่งโพยให้ฉันแทนยกโทษฉัน
นี่ใช้คำว่าหลอกใช่ไหม
เฮ้ย อย่าแทงผมผมกลัวเลย
แทงบ้าบออะไรวะ ค่าจ้างเฮ้ย
ไหน
ค่าจ้าง
อ๋อ
คนละห้าร้อย <laughs> จ่ายไปเลยไม่ต้องคิดมาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยงานใหญ่ขนาดนี้คนละห้าร้อยได้ไงอ่ะฮะเอามาอีกคนละพัน
จะมากไปป่ะเนี่ย
คลิปนี้ถึงตำรวจนะเฮ้ย ลงมาเร็วๆรับมาเหยิน
แต่ก่อนที่จะเอาไปเนี่ยสัญญาก่อนนะว่าต้องลบทิ้งอ่ะ
มันต้องลบอยู่แล้วจะเก็บไปทำบ้าอะไรล่ะเอ๊แต่ว่าแต่ว่ารุ่นนี้มันลบคลิปยังไงวะเนี่ย มันจำไม่ได้อ่ะ นี่ถ้าคนละอีกคนละห้าร้อยนะ ลบเลยแป๊บเดียวเลย <laughs> ลบแป๊บเดียวเลย
นี่นี่มันจะมากไปแล้วนะ
จะให้ไหมเนี่ย ด่วนเลย
เสียดายพันแล้วแล้วจะไปนอนในคุก
อ่ายุงเยอะด้วยนี่พี่กูเคยนอนมาแล้ว
ไหนวะ
เออตอนนั้นรักไม้แขวนเสื้อเขาไง
ไปเดี๋ยวการลบให้
อืม เฮ้ยพี่ขอเถอะว่าไอ้เรื่องบอลเนี่ยนะอย่าเล่นได้ไหมการพนันเนี่ยฮะดูเพื่อไอ้นี่ดีกว่าดูเพื่อเป็นเกมกีฬาเอาให้สนุกสนานอย่างอื่นดีกว่าอย่าอย่าอย่าเลิกเลยเลยไอ้การพนันครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะพี่ให้อภัยนะเฮ้ยอย่าให้เจออีกนะ
นี่ฉันขอเตือนพี่สองคนไว้ก่อนเลยนะ
ดูบัญชีไหม
ถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูตำรวจนะ พี่ใหญ่ฉันเนี่ย เอาพี่สองคนตายแน่นอนฉันขอเตือนมัน
เอ้ย โหพี่ทำไงดีมันจะให้คนมาฆ่าเราอะ
ไม่กลัวเลยวะ
ไม่กลัวได้ไงอะ
หลักฐานยังไงคลิปยังไงให้ตำรวจสิ
คลิปบ้าอะไรรุ่นนี้มันถ่ายไม่ได้เนี่ยไม่มีกล้องเนี่ย ถ่ายไม่ได้อะ
เมื่อกี้หลอกมันเหรอ
หลอกมันขู่มัน
โอ้ยมันก็สบายแล้วหลักฐานไม่มีไม่กลัวอะไรหรอก เรื่องมาถึงตำรวจเอาไป
เออ เราไม่มีหลักฐานนะพี่นะ
เออนอนแล้วเว้ย
เออดีเว้ยดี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  เฮ้ยอ้าวเฮ้ยพี่แท่งเงินพี่แท่ง เดี๋ยวเฮ้ยพี่แท่งแล้วเงินผมอ่ะ
เหลือใครเนี่ย
ผมครับพี่
เอาไงรสชาติ
เอาเอาพริกสามเม็ด
มันได้แล้ว
แก้ว อ่าไม่ต้องเผ็ดมาก
เจ้าของเองกินเองนะเนี่ย
แก้วครับตรงพี่แก้วเรียกพวกผมมาไหม
มีงานดีๆให้ทำสนเปล่า
สนสนผมผมเลยผมผม
ไม่ไม่ได้แม็กไปขายรถเหมือนเดิมเลยผมทำเองพี่
เอาได้ได้
หยุดเลยหนุ่ม
อะไรอ่ะ
หนุ่มขายส้มตำเดี๋ยวพี่เองผมเองพี่แก้ว
อือหือหยุดเลยนะแมว แกขายลูกบิดไม่ใช่เหรอ อืมไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเดี๋ยวพี่ทำเอง ผมทำเองพี่แก้ว
ดิ เอาละ
อะไรอ่ะ
เอาล่ะทุกคนที่คุยกันมาวันนี้น่ะแสดงว่ารู้เรื่องกันแล้วซอยเราไม่ต้องการทางด่วน ฉันคนนึงละฉันจะสู้ให้ถึงที่สุดเลยเด็กไปพวกเรา
ไปเลยไปเลย
<laughs> Go go ที่แสดงว่าแก้วรวมด้วยใช่ไหมเฮ้ยพวกเราเว้ยมีนางแก้วรวมด้วยเว้ยเราไม่เอาทางด่วนเราไม่เอาทางด่วนเราไม่เอาทางด่วน
รู้เรื่องกับเขาสักที
ไปตกต้นมะยม
เรือนนะเนี่ย
ดม มันเผ็ดไปอ่ะ
ว่าแต่ว่างานอะไรล่ะพี่ ใช่
อ่า พี่จะให้ทุกคนน่ะไปช่วยกันล้วงชักโครก
ล้วงชักโครก
เฮ้ยไข่ไม่ว่างลูกค้ามา
ผมไปขายมอเตอร์ไซค์ก่อน
โอ้ยไม่ไหวไม่สบายปวดหัวเดี๋ยวไปนอนพักผ่อน
ว้าวเหลือคนเดียวแล้ว
ขอบใจมากนะ
ครับผมครับพอดีช่วงนี้ง่วงนอนนะครับเดี๋ยววันนี้ปิดร้านแป๊บหนึ่งไปก่อนนะพี่นะ
เดี๋ยวสิ
โชคดีเจอกันพี่
คือว่าคือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
เจอกันนะพี่นะโอ้ยไม่เอาล้างตัว
แป๊บนึงพี่นม
พี่พี่ขายใครครับ
ว่าไง
ขอขอซื้อลูกลูกลูกบิดชุดชุดหนึ่ง
ลูกบิด
ของของของน้ำที่วัดหายไปโดนใครขโมยก็ไม่รู้
นี่เลยนี่เลย สุดยอดมาก
ไอ้ล้นอยู่นี่เออเฮ้ยกุ้มใจจริงๆนะไอ้ลายนี้ไม่สมควรจะทำเลย ทำกางเกงในตกชักโครก
พี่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 ใครไม่ไม่ไม่เอาแล้วไม่ไม่ไม่ซื้อแล้ว เออพี่พี่พี่แก้วแก้วครับ
อ่ะ
ยัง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 ต้องการให้ให้ใครไปล้วงล้วงชักโครกให้อยู่อยู่ไหมครับคือนี่พอดีพอดีล้นล้นว่างล้นว่างพอดีเลยพี่พี่ไปไปไปเลยครับคือคือล้วงเลย
จริงๆแล้วมันต้อง
ไปล้วงล้วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไปไปพี่พี่แก้วเร็วเร็วพี่พี่แก้วรีบรีบไปล้วง
เอา
เดี๋ยวไอ้ล้น ไอ้ตรง
ผมมีธุระต้องมีไป
ไอ้ห้อย
ฮะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่หลงลืมของไว้ ของเองใช่ป่ะ
เอ้าเฮ้ยนี่มัน กล่องที่ฉันให้พี่เท่งไปส่งนี่หว่า
ใช่ป่ะ
โอ้ใช่
เออ
คุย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 กันเรียบร้อยแล้วรีบไปไปดีกว่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รถ
เร็วเร็ว
จริงๆไม่น่าจะรีบขนาดนี้
อะไรวะ
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย มาอยู่นี้ได้ไงอะ
กองสีชมพู
เฮ้ย
ใช่แน่เลย เฮ้ย หยุด ยกมือขึ้น ไม่ใช่บุกเอง เอามือลง
โอ้
เฮ้ย ไอ้ห้อย
ฮะ เปล่า
เอา
เปล่า
เฮ้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
กองเปล่าวะ เอาเอาไป
<laughs> <laughs> ของผมเองครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับจ่าพันครับ
อะไรนะ
อ๋อ
เรียกจ่าใหม่ว่าที่สารวัตร
ว่าที่สารวัตรครับ
ถูกต้อง
ขอบคุณมากครับ ขอให้โชคดีครับ
อ้าวขยงขยะอะไรเอ้ยไอ้ห้อย
ครับ
อะไรวะเนี่ย โอ้โห เต็มเต็ม โอ้โหนี่มันพวยบอลนี่หว่า นี่เป็นเด็กเดินพวยบอลใช่ไหมเนี่ยฮะไอ้ห้อย
ครับ
มาเลยมานี่เลยไปไปโรงพักกับจ่าเลยไป
ไม่เอาได้ไหมกลัว
ไปเลย สมที่พลเมืองดีบอกไว้
เดี๋ยวครับ
ของสี
ผมไม่อยากโดนข้อหาครับ
เอาเก็บไปด้วย ครับ คุกหัวโตแน่เออ
คุณจ่าครับ
ครับ
โอ้ท่านสารวัตรขอโทษครับ
เออว่าไง
คือผมมีเรื่องอยากจะบอกครับ
เรื่องอะไร
คือไม่ใช่ผมคนเดียวครับ
มีเหรอ
มีคนอื่นร่วมอยู่ในทีมด้วยครับ
โอ้ตายตายตายตำแหน่งสารวัตรเห็นลำลายลำลายแล้วไปไอ้ห้อยดีมาก แม่พลเมืองดีนี่บอกแน่เป๊ะทุกอย่าง
ทำไมกางเกงในบัวบัวไลมันแปลกๆบัวบัวไลเคยเคยอ้วนอ้วนเลย โอ้นี่นี่ถ้าอ้วนนี่ตัวตัวเท่าพี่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 โหน่งเลยนะเนี่ย พี่ กิ๊กขอขอขอพี่พี่พี่โหน่งนี่หว่า หลอกให้ลวงโกงอีกแล้วโอ้โห
โถ่เอ้ยอะไรเนี่ย ไหนบอกจะมีเงินจ่ายค่าเทอมไง นี่ยังไม่มีแถมยังต้องทำงานหาเงินไปประกันตัวพ่ออีก
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าไอ้ห้อยมันจะซัดทอดพ่อเองกับไอ้โหน่ง เออไอ้เท่งนะไอ้เท่ง รับงานมาก็ไม่ถามก่อน แล้วงานผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออหนูไอ้ลายนี่มันปักไงเนี่ย
ลุงมหานี่พูดหูซ้ายก็ทะลุหูขวานะคะ
ปู่ครับไม่ได้เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาหรอก แต่ปู่สมองเสื่อม
ไอ้เกลี้ยงไอ้เกลี้ยง หาว่าปู่สมองเสื่อมหาว่าปู่ขี้ลืมกันเหรอเดี๋ยวปั๊บ โอ้โห
ไม่ได้พูดเลย
เออหนูไอ้ไอ้นี่มันปักไงลายเนี่ย
ไม่น่ามาอยู่ท่ามกลางผู้ไม่เต็มบาทเลย
ฮะอะไรนะ
อ๋อหนูบอกว่าทำพวกนี้ดีนะคะมันเป็นเหมือนมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะคะลุงมหา
พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ